ผมจำได้ว่าทุกอย่างเริ่มต้นยังไง
บีจีสยบข่าวลือต่อสัญญาสารัช เจ้าตัวเผยพร้อมนำความสำเร็จกลับมาอีกครั้ง สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ด ยักษ์ใหญ่ศึกไทยลีกประกาศต่อสัญญากับสารัช อยู่เย็น กองกลางกัปตันทีมออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังสัญญาปัจจุบันจะหมดลงหลังสิ้นปีนี้ครับและที่ผ่านมาสารัชก็ตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายออกจากถิ่น บี จี Stadium เนื่องจากสัญญาปัจจุบันยังไม่คืบหน้าก่อนที่ทัพเดอะแรบบิทจะออกมาประกาศสยบข่าวลือดังกล่าวโดยการประกาศต่อสัญญากับมิดฟิลด์วัย สามสิบ ปีไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ครับโดยห้องเครื่องวัย สามสิบ ปีถือเป็นตัวหลักของทัพเดอะแรบบิทนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด จากเมืองทองยูไนเต็ดและเป็นส่วนสำคัญพา บีจี ปทุมยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกของสโมสรในฤดูกาลดังกล่าวครับรวมไปถึงการคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพได้สองสมัยติดต่อกันและพาทีมก้าวไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เริ่มต้นคืนสารัช อยู่เย็นก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมของสโมสรอีกด้วยครับและถ้านับจนถึงปัจจุบันกองกลางทีมชาติไทยรายนี้ลงเล่นให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด นัด ทำได้ หก ประตูและ สิบสี่ แอสซิสต์จากทุกรายการ ก่อนจะจรดปากกาต่อสัญญาระยะยาวอยู่ในถิ่น บี จี สเตเดียมต่อไป ด้านสารัช อยู่เย็นเปิดใจหลังต่อสัญญากับทัพเดอะแรบบิทออกไปว่าผมจำได้ว่าทุกอย่างเริ่มต้นยังไงทุกวินาทีที่ผมอยู่ที่นี่ผมจะทุ่มเทและมุ่งมั่นเพื่อคว้าความสำเร็จมาให้สโมสรแห่งนี้ตลอดสามฤดูกาลที่ผ่านมาผมได้สัมผัสถึงความเป็นมืออาชีพของสโมสรแห่งนี้ที่นี่ทำให้ผมได้พัฒนาในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพขึ้นไปอีกระดับผมขอขอบคุณคุณปวินพิรมภักดีทีมผู้บริหารรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชเพื่อนร่วมทีมที่เชื่อมั่นในตัวผมที่สำคัญที่สุดผมขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ support กันมาตลอดเป้าหมายของผมหลังจากนี้คือการสร้างความสำเร็จกับสโมสรให้ได้มากที่สุด